รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะที่ใดที่มีเมนูนักชิมกูรูขอพาไป
อยากจะรู้ว่ามีอยู่ที่หนใด จะไปตามหามาให้ชม
กี่เรื่องราวกี่มุมก็ตามจะไปสรรหาไกลหรือไกล
ถ้าอยากรู้อะไรที่น่าสนใจ ก็เปิดมาเจอกันช่องนี้
ก็พวกเรากูรูคู่อร่อยที่จะคอยพาชิมและเดินทางก็พวกเรากูรูคู่อร่อยจะคอยหาเรื่องราวที่ครบควรกูรูคู่อร่อย
สนับสนุนโดย อีซูซุ มิวเอ็กซ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซินเจ้าค่ะคุณอา
หืม
อ้าวคุณอาคะดูการแต่งตัวแบบนี้
โอ้โห
ทักทายขนาดนี้คุณอาว่าเหมือนอะไรคะ
โอ้โหนี่ นอกจากแต่งตัวเป็นสาวชาวเวียดนามแล้วยังทักทายอาเป็นภาษาเวียดนามใช่ไหมเนี่ย
ได้แค่นั้นนะคะห้ามลองภูมิถามอย่างอื่นเลยนะคะคุณอา
วันนี้เรียกว่าโอ้โห สวยเหมือนสาวชาวเวียดนามเลยนะเนี่ย
สวยไหมคุณอา
แต่อย่าเพิ่งลำพองใจ
อ้าวทำไมล่ะคะ
อาจะบอกว่า แขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ย รับรองว่าสวยไม่แพ้จอยหรอกนะ
จริงเหรอคะคุณอาแต่งเต็มขนาดหนูหรือเปล่าคุณอา
จริง อือหือนี่ ร้านชื่อว่าไซ่ง่อนเรสิพี แล้วเจ้าของร้าน เป็นสาวสวยขนาดนางแบบของเวียดนามเลย
เอาแล้วคุณอาไม่บอกมาก่อนจะได้ต่อขามาด้วย
รับรองเขาไม่มอต้อ
เหรอแล้วหนูจะงัดอะไรมาสู้ล่ะคะเนี่ย
เอ้ยนะเขาเป็นนางแบบสาวสวยแต่มาทำร้านอาหารอยู่ในเมืองไทยนอกเหนือจากเราได้ชิมอาหารอร่อยๆจากร้านของเขาแล้วเนี่ยยังได้รู้เรื่องวัฒนธรรมได้รู้ความรู้เกี่ยวกับอาหารของคนเวียดนามอะไรอะไรต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียว สมกับที่กูรูคู่อร่อยของเราความรู้คู่ความอร่อยไง
อืม
อืม
เยี่ยมไปเลยล่ะค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะพักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมากลับมาพบกับเขากันค่ะ
เรื่องราวที่ครบควรกูรูคู่อร่อย